โบราณท่านสอนว่าหน้าบ้านใครเป็นแบบนี้ให้รีบแก้ด่วน ปิดทางโชคลาภ ชีวิตครอบครัวตกอับแย่ลง ต้องทำให้หน้าบ้านน่ามอง เงินทองจะไหลมาเทมา นี้คือเคล็ดลับเรียกทรัพย์ตามหลักฮวงจุ้ยหน้าบ้าน ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ บุคคลใดที่มีใบหน้าสดใส อิ่มเอิบ สวยงาม ก็จะเป็นที่ประทับใจของผู้ที่พบเห็นฉันใด หน้าบ้านก็เปรียบเสมือนหน้าตาของคนเราเช่นกัน หน้าบ้านใครที่สวยงาม น่ามอง สะอาดร่มรื่น ก็จะเป็นที่ดึงดูดพลังมงคลต่างๆ เข้ามาสู่ที่อยู่อาศัยของเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ หน้าบ้านเป็นด่านแรกที่จะช่วยชักนำหรือนำพาพลังต่างๆ เข้ามาสู่ภายในบ้านหลังนั้น เราจึงควรเอาใจใส่ดูแลหน้าบ้าน เพราะหน้าบ้านเป็นจุดสะท้อนถึงพลังที่จะเข้ามาสู่บ้านเรือนของตัวเราของตนเอง ทั้งพลังที่เป็นมงคล และพลังที่เป็นอัปมงคล ฮวงจุ้ยหน้าบ้าน รวมถึงฮวงจุ้ยลานหน้าบ้าน และฮวงจุ้ยการปลูกต้นไม้หน้าบ้าน จึงสำคัญไม่แพ้ส่วนอื่นๆของบ้านเลยค่ะ เรามาดูลักษณะของฮวงจุ้ยหน้าบ้านที่บั่นทอนพลังมงคล โชคลาภเงินทอง มีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 หน้าบ้านมีต้นไม้ที่แห้งเหี่ยว หรือตายซาก ถ้ามีเศษใบไม้ร่วงเยอะจนกลายเป็นรก จะส่งผลถึงสุขภาพของคนในบ้าน ส่งผลถึงรายจ่ายที่มีเข้ามาไม่ขาดสาย สำหรับวิธีแก้ไข ตามหลักฮวงจุ้ยหน้าบ้านนั้นนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ที่ตายควรขุดรื้อหรือถอนออกไป แต่ถ้าต้นไม้นั้นเป็นต้นใหญ่ก็ต้องดูฤกษ์มงคลประกอบด้วย เพื่อป้องกันการกระทบของพลังในการขุดถอน ถ้าต้นไม้แห้งเหี่ยว แต่ยังไม่ตาย ก็ให้บำรุงรักษาต้นไม้ให้ฟื้น กลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่ ถ้ามีเศษใบไม้ร่วง หรือแห้งคาต้นเยอะๆ ให้เก็บทิ้งใบไม้นั้น และตกแต่งกิ่งไม้ที่แห้งตายออกไป เพื่อต้นไม้จะได้แตกกิ่งก้านใบขึ้นมาใหม่ ศาสตร์ฮวงจุ้ยต้นไม้หน้าบ้านเขาว่าไว้นะคะ ข้อ 2 หน้าบ้านที่มีถังขยะที่ส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ จะส่งผลมีให้พลังมงคลเข้าสู่บ้าน โดยกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์จะกลับกลายเป็นการชักนำความวุ่นวายมาสู่ผู้อยู่อาศัยในบ้าน ทำให้สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง สำหรับวิธีแก้ไข ตามหลักฮวงจุ้ยหน้าบ้านนั้นนะคะ ต้องรู้จักแยกขยะ มีภาชนะที่ใส่ขยะ และที่สามารถเก็บกลิ่นได้อย่างมิดชิด กรณีที่เป็นขยะของบ้านข้างเคียง ให้ท่านปลูกต้นไม้ เพื่อบดบังถังขยะนั้นๆค่ะ ข้อ 3 หน้าบ้านที่มีฝาท่อระบายน้ำ อยู่ตรงประตูรั้ว หรือประตูตัวบ้าน จะส่งผลให้มีการใช้จ่ายเงินทองมากกว่าปกติ การเงินไม่คล่องตัว โชคลาภเข้าสู่บ้านได้ยาก สำหรับวิธีการแก้ไข ตามหลักฮวงจุ้ยหน้าบ้านนั้นนะคะ หากหน้าบ้านปูกระเบื้องพื้น และมีพื้นที่มากพอ ให้ปูกระเบื้อง เพื่อให้กลมกลืนกับกระเบื้องพื้นหน้าบ้าน เพื่อบดบังฝาท่อ หากหน้าบ้านไม่มีพื้นที่มากพอ ให้ทาสีฝาท่อ และขอบท่อด้วยสีเขียว ในกรณีที่สามารถทาได้ค่ะ ที่กล่าวมานี้คือฮวงจุ้ยหน้าบ้านที่บั่นทอนพลังมงคล โชคลาภเงินทอง ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ และต่อไปนี้ก็คือ เรื่องลักษณะหน้าบ้านที่ช่วยดึงดูดพลังมงคล โชคลาภเงินทอง เข้าสู่บ้านของเราได้มีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 หน้าบ้านที่โล่งไม่รกจะส่งผลให้พลังมงคล เคลื่อนตัวเข้าสู่อาคารบ้านเรือนได้ราบรื่นไม่สะดุด โดยเฉพาะบริเวณประตูทางเข้าบ้าน ไม่ควรมีข้าวของรกขวางทาง ข้อ 2 หน้าบ้านควรมีความสว่างเสมอ คือกลางวันก็มีแสงสว่างส่องถึง กลางคืนก็เปิดไฟหน้าบ้าน โดยใช้ไฟแสงสีเหลืองนวลก็จะดีมากค่ะ บ้านที่มีความสว่างจะช่วยดึงดูดพลังแห่งความสำเร็จมาสู่ผู้อยู่อาศัยภายในบ้านของเราได้ค่ะ ข้อ 3 หน้าบ้านควรมีต้นไม้ที่เขียวชอุ่ม สดใส มีดอกไม้สวยงาม เพราะพลังของต้นไม้ที่สดชื่นจะช่วยดึงดูดพลังมงคล โชคลาภ ความชุ่มชื่นใจ และความสำเร็จมาสู่ผู้อยู่อาศัยของบ้านได้ค่ะ ข้อ 4 หน้าบ้านที่มีอ่างน้ำ น้ำพุ น้ำล้น จะช่วยดึงดูดเงินทองเข้ามาภายในบ้าน แต่ในเบื้องต้นไม่ควรจัดวางอยู่ทางฝั่งขวามือ คือ ดีที่สุดควรวางอยู่ฝั่งซ้ายมือ โดยเมื่อยืนอยู่ภายในบ้านแล้วมองออกไปหน้าบ้าน และควรหลีกเลี่ยงการจัดวางน้ำทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ เพราะศาสตร์ฮวงจุ้ยหน้าบ้านบอกว่าจะทำให้ชีวิตครอบครัวประสบปัญหาความวุ่นวายได้ง่าย ข้อ 5 ประตูรั้วที่ดีไม่ควรโล่งเกินไป โดยอย่างน้อยประตูรั้วควรทึบจากล่างขึ้นข้างบน 50-70% ก็จะช่วยกักเก็บพลังงานให้อยู่ในบ้านได้นานมากขึ้นค่ะ ข้อ 6 ประตูตัวบ้านที่ดี ประตูที่จะเข้าบ้านที่ดี ควรทึบ เพราะจะช่วยกักเก็บพลังมงคล และช่วยปกปิดความเป็นส่วนตัวของคนในบ้าน ยกเว้นประตูสำนักงาน สามารถใช้ประตูกระจกใสได้ค่ะ ข้อ 7 พื้นหน้าบ้านที่ดี ไม่ควรต่ำกว่าถนน เพราะพลังอัปมงคลจะไหลเข้าสู่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้ง่ายนั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้ชีวิตจะพบกับอุปสรรคในหลายๆด้านได้ง่าย ทั้งสุขภาพ โชคลาภ การงานและการเงินค่ะ ข้อ 8 ป้ายบอกเลขที่บ้านที่ดี ควรติดตั้งในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน ที่สำคัญควรสะอาดและสดใสอยู่เสมอค่ะ หลีกเลี่ยงการติดป้ายบอกเลขที่บ้านในมุมอับทึบ หรือติดตั้งในตำแหน่งที่มองเห็นได้ยาก ควรมีขนาดป้ายบอกเลขที่บ้านที่เหมาะสมกับอาคารที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ ฉะนั้นอย่างไรก็ตาม เมื่อท่านได้ทราบข้อพึงระวังว่าหน้าบ้านแบบใดที่ส่งผลให้ก่อเกิดพลังอัปมงคล และพลังมงคลแล้ว ถึงคราวที่เราจะเริ่มไปสำรวจตรวจตากันแล้วนะคะว่า หน้าบ้านเราเป็นเช่นไร มีสิ่งใดที่ดีอยู่แล้ว มีสิ่งใดที่เราขาดการดูแล มีสิ่งใดที่เราควรเพิ่มเติม มีสิ่งใดที่เราควรจัดการบ้าง ได้เวลาไปเสริมฮวงจุ้ยหน้าบ้านกันแล้วนะคะ และเมื่อทุกท่านทำถูกต้องตามศาสตร์ฮวงจุ้ยหน้าบ้านที่ทางเราได้แนะนำมาแล้วในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้หน้าบ้านที่สวยงามของทุกท่าน นำพาพลังมงคล นำพาโชคลาภ นำพาโอกาสทางการงานที่ดี นำพาและดึงดูดพลังแห่งเงินทอง และความสำเร็จมาสู่ท่านและคนในครอบครัวของท่านค่ะ นอกจากการเสริมฮวงจุ้ยหน้าบ้านแล้ว อย่าลืมท่านควรเสริมด้วยฮวงจุ้ยห้องนอน ฮวงจุ้ยโต๊ะทำงาน ฮวงจุ้ยห้องครัว ฮวงจุ้ยประตูหน้าบ้าน ฮวงจุ้ยทางเข้าบ้าน ฮวงจุ้ยต้นไม้หน้าบ้าน ฮวงจุ้ยถนนหน้าบ้าน รวมถึงการจัดฮวงจุ้ยบ้านที่ดี หรือแม้แต่ฮวงจุ้ยหลังบ้าน หรือห้องอื่นๆในบ้านด้วยนะคะ ก็จะดีมากๆเลยค่ะ ครอบครัวของท่านจะได้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ สาธุ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ